สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวแคนาดาคือเก่าเด้อจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซ้อแอนอรดีเฮาเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็โพสต์ว่าพบกันที่เวียงจันทน์นะครับว่าซั่น คือว่าบอสบอยศิริชัยเพิ่นได้เงินทิปจากอัน เอฟ ซี ประเทศลาวเนาะค่ะมาแต่บ่ได้มีโอกาสได้ใช้พอดีมีโอกาสได้ไปแสดงคอนเสิร์ตอยู่ประเทศลาวเราก็เลยมีโอกาสได้ใช้เงิน แล้วโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวเราเนาะจ้ะว่า เก็บสะสมเงินทิปที่พี่น้อง เอฟ ซี ชาวลาวมาชมคอนเสิร์ตที่ไทย ให้รางวัลหน้าเวทีสะสมหลายปี ยังไม่มีโอกาสได้ใช้ ข้ามไปเล่นคอนเสิร์ตฝั่งซ้ายวันนี้สบายใจเลยครับ คืนนี้พบกันที่เวียงจันทน์นะครับ สันบอสบอยแล้วโพสต์นะคะเราไปแสดงคอนเสิร์ตกับซอแอน ซึ่ง เอฟ ซี หลายๆท่านก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนั่นนำเราเนาะจ้ะเนาะ ท่านนี้เราก็ว่าเดินทางปลอดภัยโชคดีมีชัยหมันหมานเด้อครับบอสซอเอบี อีกท่านนี้เราก็ว่าเดินทางปลอดภัยขอให้หมันหมานปังปังเฮงเฮงรวยรวยนะคะ อีกท่านนี้เราก็ว่าเดินทางปลอดภัยนะคะ คุณพ่อคุณแม่น้องเต้าแฝด พีพี น้องน่ารักมากค่ะ ถ้า เอฟ ซี หลายๆท่านก็มา บอกให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเฮงๆปังๆกับบอสกับซอเนาะค่ะเนาะเพิ่นไปไสก็เฮงๆปังๆบอสกับซอ บอสบอยซอแอนเนาะค่ะเนาะน้องแฝดก็ตาฮักตาฮัก คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องมีอั่นหยังก็คอมเมนต์ไว้เด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องยายนิวแคนาดาในเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย